ถ้าวันหนึ่งคนที่เธอคิดว่าเป็นคนจนธรรมดา กลับถูกบางอย่างในเงามืดตามล่าเพราะชื่อจริงของเขา เธอจะยังกล้ามองหน้าเขาอยู่ไหม ชายคนหนึ่งถูกปฏิเสธ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง แต่ครั้งที่ หนึ่งพัน เขากลับเจอเธอที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น รวมถึงเงาที่กำลังหมายตาเขาอยู่ข้างหลังด้วย และเมื่อเงานั้นเอื้อมมือมาหาเขา เธอคือคนเดียวที่รู้ความจริงว่า ถ้าเขาเผลอบอกชื่อจริง เขาจะไม่มีวันได้กลับมาเป็นมนุษย์อีก แสงเช้าสะท้อนบนถนนลูกระ อากาศชื้นลอรอบตา เขาเดินในเสื้อเก่าขาดริมชะ ฟูลอยจากรองเท้าถู หัวใจเขาเต้นช้าหนาแน่นในอกคล้าจะหลุออกมาทุกครั้งที่มองใบหน้าคนที่เมินเฉ นี่คือการถูกปฏิเสธครั้งที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด คำพูดเย่เฉียบกระแทกหู ไม่รับงาน เขายิ้มจืดจางพยักโนเบเกอร์แล้วพลาออกมาท่าไหร่ก้อม กลิ่นสนิมจากประตูเก่าข้าเมบาเก่าๆลอยตีกะ สายลมกระทบแก้มเบเยเฉียบจนผิวนูนขึก เขาสูดลมหายใจลึกแต่กลืนไม่ลง คอแห้งขมเหมือนกลืนฝูกองใหญ่ ขาขวาเริ่มอ่อนจนแทบสุ เสียงรถเก่าคันหนึ่งขับผ่านทิ้งควันดำคลุ้งเคลือปอดเขาจะ เขากระชับเสื้อขาดขาดรอบไหล่ยกมือปาดเหงื่อที่ไหลลงคอ แสงอาทิตย์ตีกลับจากกระจกตึกเก่าเข้าตาเขาจนต้าหยี ความปวดร้าวในใจทำให้ทุกเสียงรอบตาดังขึ้นผิดปก เสียงฝีเท้าคนนับสิบเด็กวิ่งหมาเหพ่อค้าตะโอ ทุกอย่างไหลบาตีประสาทเขารู้สึกเหมือนโลกกำลังบดขยี้เขาช้าๆ แล้วการปฏิเสธครั้งที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มาถึง หญิงขายดอกไม้มองเขาแค่ครั้งเดียวแล้วส่ายหะ คำพูดสั้นๆกระด้างเหมือนกระจกแตก ไม่ขายให้คนอย่าเธอดูอันตา เขานี่ หัวใจเหมือนโดนเหล็กร้อแผดเผา กลิ่นดอกลิลลี่ปลายแผงลอยโชยเตะจมูกปนกับกลิ่นขยะชื้นๆจากถังค่าตึก ความเวียนหันขึ้นจนสายตาพร่าไปทา เขาหันหลังจะเดินออก แต่แล้วเสียงเบาๆผสานลมเยะที่พัดผ่านซอกตึกก็ดึงเขาไว้ รอเธอดูเหนื่อยมากเลยนะต้อไหมให้ช่วยอาบาย เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างในโลกหยุด เขาหยุดเดิน หัวใจเต้นผิดจังหวะ ปลายนิ้วชา อากาศรอบตาเหมือนหนาคือจนหายใจไม่สะ เขาหันกลับช้าๆ เห็นหญิงสาวธรรมดาในเสื้อฝ้าสีออกกับรอยยิ้มที่ไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีอยู่ในโลกที่โหดร้ายแบบนี้ แสงเยอุ่นตกกระทบผมของเธอจนเกิดประกายสีทองหม แล้วสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิด ร่างของเขาสะท้อผ่านดวงตาเธอ ไม่ใช่คนจน ไม่ใช่เสื้อขาด ไม่ใช่คำปฏิเสธ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครัด แต่เป็นบางอย่าง บางอย่างในแววตาเธอที่ทำให้เขาขนลุกวับจะ เธอเห็นเขา จริงๆ เห็นในแบบที่คนอื่นไม่เค ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังเธอ เสียงลากก้าวโลหะบนพื้นซีเมนต์แผดเข้าหูเขาแบบผ่านแนวสติ แรงกระแทกของเสียงทำให้หัวใจเขากระโจนคือจนเจ็บซี่โครง และเขาเพิ่งรู้ตัวว่า เขาเพิ่งรู้ตัวว่า บางอย่างไม่ปกติอยู่ใกล้กว่าที่คิด ลมเย็บพัดสวนหลังคาบาร์เก่าๆ กลิ่นสนิมแรงจนขึ้นจมูก เขาขยับเท้าเล็กน้อยแต่ข้อเท้ากลับสั่นแบไรแร เสียงลากก้าวดังคืออีกครั้ง คราวนี้ชิดขึ้น คมกว่า เหมือนมีอะไรคืบเขามาในเงามืดตรงซอกตึก หญิงสาวข้างหน้าเขากระพริบตาช้าๆ เธอไม่หันไปมองด้านหลังเลยแม้แต่นิด เหมือนรู้เสียงนั้น เหมือนคุ้นเคย เหมือนไม่กลัวมันเลยสัตว์ เธอ เขากระซิบ แต่เสียงเขาขาดหายกลางคอ มันสั่นจนฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงของเขาเอง ปลายลมพัดผมเธอปลิวขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นรอยแดงจางๆบริเวณลำคอ รอยเหมือนถูกของแข็งฝืดๆลากผ่านผี รอยที่ทำให้เขาหน้าชาถึงปลายนี้ เธอยิ้ม ยิ้มอ่อๆที่ไม่ควรอยู่คู่กับรอยบาดแผลนั้น อย่าหันไปนะ เธอพูดเบาๆ เสียงเธออุ่นแต่แฝงความฝือ เหมือนเสียงคนที่ฝืนพูดทั้งที่กลัวสิ่งตรงหลังเขามากกว่าใครทั้งหมด หัวใจเขากระแทกซี่โครงแรงจนหูอื้อ ลมหายใจขาดช่วงเหมือนมีมือมาบีบคอ ความเย้จากพื้นคอนกรีตคืบขึ้นฝ่าเท้า กลืนคือตามขา กัดตามกระดูกสันหลัง เขาอยากวิ่ง อยากคว้าเธอ อยากลากเธอออกจากตรอกที่ทำให้ลมหายใจหนักขึ้นทุกทีที่ขยับตัว แต่เธอกลับยื่นมือตรงมาช้าๆ นิ้วเรียวสั้นของเธอสั่นนิดๆ เหมือนกำลังทนอะไรบางอย่างอยู่ ถ้าหันไปมันจะรู้ว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา เธอพูด คำพูดเหมือนคมมีดเยเจาะกลางอกเขา เขาขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจไม่ทันคิด เพียงแค่ความรู้สึกบางอย่างกระตุกในอก เหมือนอดีตทั้งหมดกำลังถูกกระชากออกจากการปลอมตัวคนจนทีเขาสร้างมาตลอด เขากลืนน้ำลายฝืดๆ พยายามเอ่ยคำถามที่ติดอยู่ในลำคอ เสียงก้าวหยุด เบบฉับพลัน เงียบกริบ เงียบผิดปกติราวกับทุกเสียงในเมืองถูกตัดขา หญิงสาวเม้มปาก เธอขยับเข้ามาใกล้เขาอีกก้า จังหวะหัวใจเธอเต้นแรงชะนอกเขาเบาๆเมื่อระยะชิดกัน และในชั่ววินาทีนั้น เขารับรู้ว่าเธอกลัวจนตัวสั่น มันเคลื่อนตัวตามอารมณ์คน เธอพึม ถ้าเธอกลัวมันจะเข้าใกล้ขึ้น เขาเผลอส่ายหน้า กลืนน้ำลาย พยายามกดความกลัวลง แต่ความเย้ที่ไหลลงสันหลังก็ยังหนักจนแทบยืนไม่ไหว เธอยกมือจับแขนเสื้อขาดขาดของเขา แรงดึงเบาๆเดินตามฉันไปช้าๆห้ามมองกลับหลังเด็ดขา แต่ก่อนที่เขาจะขยับเท้า เสียงที่เงียบไปเมื่อครู่นั้น ดังคือใหม่ แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงก้าว เป็นเสียงหายใจ เสียงหายใจที่อยู่ชิดหลังเขาเพียงแค่ไม่กี่เซนติเมตร ลมหายใจอุ่นจัด เหมือนลมหายใจของใครบางคน หรือบางอย่าง แต่ไม่ใช่ของคน เขาชะงัก ขนลุกไปทั่วแผ่นหลัด หญิงสาวเบิกตากว้าง กระซิบเร่งอย่าขยับห้ามขย เขากลั้นหายใจ หัวใจเต้นถี่จนเหมือนจะฉีกซาอกจากอก แล้วบางอย่างแตะหลังคอเขาเบาๆ ปลายนิ้วเย่เฉียบ เย็ดจนรู้สึกว่าผิวนูนคือตามเส้นประสาท เขารับรู้ทันทีว่า มันรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนจนธรรมดา และก่อนหญิงสาวจะทันพูดอะไรต่อ สิ่งนั้น ขยับใกล้เขาอีกรอบ สิ่งนั้น ขยับใกล้เขาอีกรอบ ใกล้จนลมหายใจมันกระทบต้นคอ อุ่น ชี้ และเหมือนมีเสียงคำเบาๆแทรกออกมาจากลมหายใจที่ไม่ควรเป็นเสียงมนุษย์ เขากัดฟัน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บกลางอก มือกำเสื้อตัวเองแน่นจนเล็บจิกผี หญิงสาวตรงหน้าเขานิ่งค้าง สีหน้าเธอซีดจนแทบไรเลือ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังเขาชัดเจน มัน เข้าถึงตัวเธอแล้วเธอกระซิบ เสียงเบาราวกับกลัวว่ามันจะได้ยิน แม้จะรู้ว่ามันยินอยู่แล ปลายนิ้วเย็กของสิ่งนั้นขยับเลื่อนจากคอเขา ลากผ่านบ่าขวาช้าๆความเย็บปนชี้จนเหมือนน้ำแคละลายไหลลงตามกระดูกสันหลับ เขาสั่นไปทั้งตา แล้วเสียงของมันก็ดัง ดังในระยะที่ไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้แค่นั้น เสียงกดต่ำแบแตกพร่า เหมือนเสียงคนกระซิบผ่านน้ำหนือ เจอแล้ว คำนั้นทำให้เลือในกายเขาราวกับหยุดไหล ขาเหมือนจะทอน ลมหายใจขาดหายกลางคอ ความรู้สึกเหมือนการปลอมตัวทุกอย่างในหลายปีถูกกระชากออกเหลือแต่ตัวตนที่เขาซ่อน หญิงสาวยื่นมือมาคว้าข้อมือเขา นิ้วเธอเยะแต่นุ่ม สั่นแต่มั่นคง ฟังฉันเราต้องออกจากตรอกนีนีเดียว แต่เขาขยับไม่ได้ ทั้งร่างเหมือนถูกตรึงด้วยความเยะของมัน แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าบางอย่างดังในเงามืดด้านหลัง ไม่ใช่ฝีเท้าคน ไม่ใช่สัตว์ เสียงเหมือนเล็บยาวๆขูดลากบนพื้นปูน เขารู้สึกถึงแรงดึงเล็กๆที่ชายเสื้อของเขา ดึงเบาๆ เหมือนมันกำลังสำรวจ เหมือนมันกำลังชิม เหมือนมันพยายามรู้จักเขามากกว่าที่ควร หญิงสาวกัดฟันแน่น อย่าให้มันรู้ชื่อเธอ ถ้ามันรู้ชื่อเธอจะ คำพูดของเธอถูกตัดด้วยเสียงดังสะ เหมือนโลหะกระแทกผนังแรงๆจากที่ไม่ไกล เธอสะดุ้ง มือเธอกำเขาแน่นขึ้นจนเจ็บ มันเริ่มโมโหเธอก็เดินเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเขาจะก้าว ปลายนิ้วเย็กของมันก็กดลงกลางกระดูกสันหลังเขาเบาๆ กดเหมือนกำลังจะสื่ออะไรบางอย่าง กดเหมือนกำลังทดสอบว่าเขาทนได้แค่ไหน และในวินาทีนั้นเอง ภาพบางอย่างผุดวาบเข้ามาในหัวเขา ภาพตึกสูง ห้องกระจก โต๊ะทำงานของ ซี อี โอ ชื่อของเขา ตัวตนจริงของเขา ทุกอย่างที่เขาซ่อนไว้หลุดไหลออกมาเหมือนมีมือดึงออกทีละชี้ เขาหายใจไม่ออก เขาแทบทอน หัวใจเต้นแรงจนเคลื่อนไหวเจ็บไปทั้งอก หญิงสาวเห็นท่าทีเขา ตาเธอแดงวาวด้วยความตกใจ มันกำลังอ่านเธอเร็วกว่าที่คิด มือเธอปล่อยข้อมือเขา แล้วคว้าใบหน้าของเขาทั้งสองข้างแทน ใบหน้าอุ่นของเธอชิดเขาในระยะลมหายใจชนกัน ฟังนะ เสียงเธอสั่น แต่ชัดเจน ถ้ามันรู้ว่าจริงๆเธอเป็นใคร มันจะไม่ยอมปล่อยเธอไป แล้วเงาด้านหลังเขาก็เคลื่อนไหวรวดเร็วผิดปกติ จนลมเย็บพัดเส้นผมของหญิงสาวกระจาย เธอหอบ จ้องเขาไม่กระพริบ นิ้วเธอจิกแก้มเขาแน่นจนรู้สึกเจ็บแสบ อย่าหันไปมันใกล้มาก แต่สายเกินไป ปลายลมหายใจของมัน เป่ารดต้นคอเขาอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิมหลายเท และเสียงนั้น เสียงที่เหมือนกระซิบที่หลุดมาจากความมืดลึกสุดในตรอก ดังชัดเจนตรงหูเขา บอกชื่อมา เสียงนั้นกดลึกเข้าหูเขา หนัก หนือ เหมือนน้ำดำไหลซึมเข้าประสาททีละหยด เขากำมือแน่น เล็บจิกจนเจ็บ ลมหายใจติดขัดในลำคอ หัวใจเหมือนถูกบีบช้าๆด้วยมือที่มองไม่เห็น หญิงสาวส่ายหน้ารวดเร็ว ผมเธอสะบัดผ่านแก้มเขา กลิ่นฝุ่และดอกไม้อ่อนๆลอยปนกันจนเวียนหัน อย่าพูด เธอกระซิบ เสียงเธอสั่นเหมือนจะร้องไห้ ถ้าเธอพูด มันจะได้สถิเธอจ้ะ แต่เสียงขูดลากของมันขยับอีกครั้ง คราวนี้ใกล้จนเสื้อเขาเคลื่อนไหว เหมือนมันกำลังเอาหน้าเข้ามาชิดแผ่นหลัดเขา เขากลืนน้ำลาย สบตาหญิงสาว ตาเธอสั่น เต็มไปด้วยความกลัวสุดขีด แต่มือเธอก็ยังจับใบหน้าเขาแน่น เหมือนพยายามยื้อเขาออกจากขอบเวที่มองไม่เห็น เงามืดด้านหลังเขาเริ่มยืดยาว เหมือนกำลังแผ่ขยาย เหมือนมันลุกขึ้น เหมือนมันสูงกว่าเดิมหลายเท เสียงหายใจของมันเปลี่ยน จากอุ่น เป็นร้อนเผา เหมือนมีควันลอยออกมาจากปอดที่ไม่ใช่ปอดของคน ชื่อ มันกระซิบอีกครั้ง เสียงลึกจนพื้นคอนกรีตสั่นเบาๆใต้ปลายเท้าเขา เขาเม้มปาก แต่ร่างกายเริ่มขยับเอง ริมฝีปากเขาเปิดขึ้นช้าๆ เหมือนถูกดึงออกจากภายใน หญิงสาวหน้าซีดเผือด เธอส่ายหน้าแรงจนผมฟาดแก้มเธอเอง อยากหยุดหยุดพูด แต่เสียงมันกดแทรกเข้ามาในหัวเขา ลึก แหลม เหมือนลวดมีคมกรีดผ่านเส้นประสาท บอก ลมหายใจร้อนๆของมันแตะท้ายทอยเขา ชื่อเท หัวเขาวูบ ภาพความทรงจำของเขาถูกกระชาก ใบหน้าเขาจริง ห้องประชุมหรู ลายเซ็นวงใหญ่บนสัญญา ตำแหน่ง ซี อี โอ ชื่อของเขา ไหลทะลักขึ้นมาเหมือนมันกำลังดึงออกทีละชิ้น เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้เสียงหลุดออกจากปาก ทุกอย่างจะจบ ริมฝีปากเขาขยับ ลมหายใจจะเปล่งเป็นคำอยู่แล้ว ทันใดนั้น หญิงสาวพุ่งเข้ามาปิดปากเขาด้วยฝ่ามือ แรงกว่าที่เขาคิดว่าเธอจะมี ตาเธอสั่น น้ำตาคลอ อย่าให้มันได้ชื่อ เสียงกระแทกดังผ่าจากด้านหลังเขา เหมือนอะไรใหญ่ๆกระตุกตัวใส่กำแพง พื้นใต้เท้าสั่น ลมแรงว่าผ่านต้นคอเหมือนมีปีกลมหือหมาเหวี่ยงอากาศใส่ หญิงสาวหอบ มือยังปิดปากเขาไว้ มันโมโห เราต้องออกไปเดี๋ยวนอ แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ มีบางอย่าง เย็นเฉียบ แหลม และยาว ครูดผ่านหลังเสื้อเขา เสียงผ้าแตก ถี่ คม เหมือนเล็บของอะไรสักอย่างลากผ่านหลังเขาอย่างสนุก หัวใจเขาเกือบหยุดเต้น หญิงสาวเบิกตากว้าง มองอะไรบางอย่างเหนือไหล่เขา ริมฝีปากเธอสั่น เหมือนอยากกรีดร้อง แต่ทำไม่ได้ เธอกระซิบด้วยเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มัน เห็นเธอแล้ว เขายืนนิ่ง เลือดไหลวูบจากหน้าอกลงสู่ปลายเท้า เหมือนร่างเขาถูกกดให้จมลงในเงามืดของตรอก หญิงสาวยังจับหน้าเขาไว้ มือเธอสั่นจนรู้สึกถึงแรงสั่นผ่านผิว ดวงตาเธอเบิกกว้าง สะท้อนภาพบางอย่างด้านหลังเขา ภาพที่เขามองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ทุกเส้นประสาท เสียงหายใจของมันเปลี่ยนอีกครั้ง หนัก ต่ำ เหมือนเสียงหัวเราะในลำคอของสัตว์ที่ไม่มีชื่อ ลมหายใจร้อนจัดพ่นลงบนแผ่นหลัดเขา ร้อนจนกลิ่นผ้าถูกเผาโชยขึ้นมาอ่อนๆ เขากัดฟัน เหงื่อเยซึมออกทั่วต้นคอ หญิงสาวกระซิบ ชิดหูเขา เสียงเธอแทบไม่เป็นเสียง มันเข้ารูปประวัติ แต่คำสุดท้ายของเธอหายไป เพราะเสียงมันดังครืดจากด้านหลัง เสียงเหมือนผิวเนื้อพิกลบิดงอ เหมือนกระดูกกำลังเคลื่อนผิดตำแหน่ง เหมือนร่างมันกำลังเปลี่ยนรูปร่างตรงนั้น ในเงามืดแคบๆหลังเขา เขาหอบ จังหวะเต้นหัวใจถี่รัว ลมหายใจเหมือนถูกดึงออกครึ่งหนึ่ง หญิงสาวขยับมือลงจากปากเขา มือเธอไปจับไหล่เขาแทน ดันเบาๆ เหมือนบอกให้เขาถอยออก แต่เขาถอยไม่ได้ ขาแข็งค้าง เหมือนมีอะไรห่อหุ้มข้อเท้าไว้ใต้พื้น แสงจากปลายตรอกส่องกระทบบางอย่าง เพียงเสี้ยววินาที เขาเห็นเงาร่างมันยืดตัวสูงขึ้น สูงจนเกือบแตะป้ายเก่าๆข้างบน รูปร่างไม่สมบูรณะ มีช่องว่างเหมือนรูพรุน เหมือนร่างมันทำจากเงา แต่ขอบเงากลับขยับเหมือนเนื้อมีชีวิต หญิงสาวกลั้นหายใจ นิ้วเธอกดไหล่เขาแน่นขึ้น อย่าออกเสียงอะไรทั้งนั้น แต่เขาไม่ทันตอบ เพราะบางอย่างจากด้านหลัง แตะท้ายทอยเขาอีกครัด คราวนี้ไม่ใช่ปลายนิ้ว ไม่ใช่ลมหายใจ แต่เป็นผิว ผิวแปลกๆ เยจัด สาก เหมือนผ้าขาดเปียกน้ำ วางแนบลงบนต้นคอเขาช้าๆ เขาสะดุ้ง ลมหายใจสะดุดกลางอก หัวใจเกือบหลุดจากจังหวะ หญิงสาวร้องเบาๆในคอ ไม่นะ มันกำลังทำรอย เขาไม่เข้าใจ แต่รู้สึกถึงบางอย่าง กดลง เหมือนสัญลักษณ์ เหมือนมันกำลังทำเครื่องหมายเขา ความเจ็บซึมขึ้นช้าๆ เจ็บลึก เหมือนเข็มน้ำแข็งปักลงผิว เธอรีบดึงตัวเขาเข้ามากอด หน้าเธอฝังคอเขา ลมหายใจเธอสั่นแรง อย่าให้มันจบรอ อย่ายอมมัน แต่เสียงของมันดังขึ้น ข้างหูเขา ชัดเจนกว่าครั้งไหน เจอชื่อเจอตัว จากนั้น บางอย่าง เลื่อนไปตรงกลางแผ่นหลัดเขา ลมหายใจมันร้อนขึ้นอีก เหมือนกำลังเตรียมจัก ลมหายใจของมันร้อนจัด ร้อนจนผิวแผ่นหลัดเขาแสบราวไฟลุก หญิงสาวกอดเขาแน่นขึ้น ทั้งตัวเธอสั่น เหมือนรู้ว่าถ้าเขาถูกแตะอีกครั้ง ทุกอย่างจะขาดสะบัน เธอกระซิบ เสียงสั่นแต่มุ่งมั่น ฟังฉันถ้าเธอไม่เลือกเองมันจะเลือกให้และมันจะไม่ปล่อยเธอไป เขากลืนน้ำลาย คอด้านในขม ลมหายใจสั้น รู้สึกได้ถึงแรงดึงลึกๆจากเงามืดด้านหลัง แรงดึงที่ต้องการทั้งตัวเขา ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่เสียงหญิงสาว เสียงเดียว ยึดสติของเขากลับมา เธอประคองหน้าเขา ตาเธอแดง แต่มั่นคง เลือกฉันถ้าเธอจะบอกชื่อใครบอกฉันคนเดียว เงามืดด้านหลังคำรามต่ำ เสียงแตกพร่า เหมือนไม่พอใจ แรงดึงที่หลังเขาเริ่มหนัก เหมือนจะกระชากกระดูกสันหลัดออกจากร่า เขาแทบล้มทั้งยืน หญิงสาวดันเขาไว้ ร่างเธอเล็กแต่กลับมั่นคง บอกชื่อเธอให้ฉันแล้วมันจะไม่มีสิทธิ์ในตัวเธออีก เขาสูดลมหายใจ ทั้งตัวเจ็บ แต่หัวใจกลับชัด ชัดแค่อย่างเดียว เธอคือคนเดียวที่มองเห็นตัวเขาจริงๆ เขากระซิบชื่อของตัวเอง เสียงเบามาก แต่ชัดพอให้เธอได้ยิน ทันทีที่ชื่อถูกเปล่ง เงามืดด้านหลังเขากรีดร้อง เสียงแผดสูง แตกพร่า เหมือนกระจกนับพันแตกในคราเดนี แรงบีบรัดที่หลังหายไป ลมหายใจร้อนของมันขาดหาย เงามืดเริ่มถอย หดร่าง ยุบลงเหมือนละลายในอากาศ หญิงสาวดึงเขาเข้ามากอด กอดแน่นจนลมหายใจเขากลับมาสมา มันหมดสิทธิ์ในตัวเธอแล้วเธอกระซิบ เสียงอ่อนแต่โล่งใจ เขาพิงหน้าผากกับไหล่เธอ ร่างยังสั่น แต่ในอกอุ่นขึ้น อุ่นจากการมีเธออยู่ตรงนี้ หลังตรอกเงียบลง ลมพัดเบาๆผ่านซอกอาคาร ฝุ่นลอยช้าๆโลกเหมือนกลับมาปกติทีละลมหายใจ เขามองหน้าเธอ เห็นรอยกังวลจางๆคล้ายยังไม่หายกลัว แต่ในตาเธอ มีบางอย่างอบอุ่น บางอย่างที่เขาไม่เคยได้รับจากการเป็น ซีอีโออยู่บนยอดสูง ทำไมช่วยฉันเขาถามเบาๆ เธอยิ้มอ่อ ยิ้มอ่อนล้าแต่จริงใจ เพราะฉันเห็นเธอก่อนเห็นเงานะ เขาหัวเราะเบาๆ เหนื่อย แต่อุ่น แล้วยังอยากอยู่ใกล้เงาแบบฉันอยู่ไหม เธอจับมือเขา มือเธอยังสั่นนิดๆ แต่จับแน่น ฉันไม่สนว่าเธอจนหรือเป็นใคร ขอแค่เป็นเธอที่ฉันเจอในตรอกนี้ก็พอ เขากระชับมือเธอ ความเย็นที่ต้นคอเริ่มจางหาย แทนที่ด้วยความร้อนอ่อๆจากฝ่ามือเธอ ด้านหลังไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ ไม่มีเงาที่จะลากเขากลับไปอีก มีเพียงเขา หญิงสาว และเส้นทางยาวข้างหน้า ที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ไปด้วยกัน เขายิ้มจางๆ ไปจากตรอกนี้กันเถอะ เธอพยักหน้า แสงออกจากปลายถนนตกกระทบใบหน้าเธอ เหมือนประกายเล็กๆนำทาง และทั้งสองเดินออกจากเงามืดที่เกือบกลืนเขาไป ก้าวแรกช้าๆ แต่มั่นคง ทิ้งเสียงลมหายใจของสิ่งนั้นไว้ข้างหลัง และไม่หันกลับไปอีกเลย